พี่แฮมมันต้องพี่แฮมมันจะแดกอะ
ไอตัวนี้มันเยอะเยอะ
ไอ
กูจองกูจองแล้ว
อย่างเดียวดิเออเขาเข้าปากไปเข้าไปเห็นไหมเขาเอาไปแล้ว นี่ ยืดเลยแทงเข้าไปในปากเลยยืดเลยเออ
นี่ นี่นั่นทำให้ด้านนี้
พี่แพท เอ้ยน้อง เอ้ยน้อง
ก็คือยาวๆครับ
เอ้ยทำไมแซงอ่ะ ลูกสาวกำนันนะครับ นี่ ไหนเลทำหน้าวัวเลหนึ่งสองสาม ว้าว
อันนี้ผู้ใหญ่ขี่ได้ด้วยป่ะคะ
หน้าร้อนหรอก เลทำหน้าวัวดิ เลทำหน้าวัวทำหน้าวัว เลไหนทำหน้าวัวใหม่
ใจเย็นๆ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 นะลูกนะใจเย็นๆไม่ต้องกระโดด คนเก่งโอเคพี่เลสระวังนะเขากระชาก